เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:11 น.ทั่วโลกติดเชื้อโควิด -19 สะสมแล้วกว่า 212.1 ล้านรายเสียชีวิตกว่า 4.4 ล้านไทยขยับขึ้นอันดับ 33 ของโลก 9:27 น.โฆษกศบศ.เผยอนุมัติสินเชื่อฟื้นฟูพักทรัพย์พักหนี้แล้วกว่า 100,000 ล้านบาทขณะที่ยอดการใช้จ่ายมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐทะลุ 6.6 หมื่นล้านคาดรับเงินเยียวยานักเรียนได้ภายใน 31 สิงหาคมนี้ 9:34 น.สาธารณสุขจังหวัดชุมพรแจ้งโควิดพุ่งช่วงนี้มาจากล้งผลไม้เร่งคัดกรองรายงานนับหมื่นรายขณะฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า20% คาดสิ้นเดือนสิงหาคมดีขึ้น ล่าสุด 9:56 น. YLG มองราคาทองคำปรับขึ้นในระยะสั้นนักลงทุนเลี่ยงความเสี่ยงเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup